ได้ครับ จัดแบบเหยียบเร็วๆเลยครับมันนี้ M16เขาจัดให้แล้ว แต้มนึงครับมันนี้ครับ หลังฝนตกเนาะ หลังฝนตกจัดเสียงกลางครับผม เสียงกลางไปหาใหญ่ครับผม มึงโอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยเนาะ คู่มาจากไกลสองกุกครับ สองกุกเสียงกลางไปหาใหญ่ ขันกุกดีอยู่ ลงกุกเต็มอยู่ครับ เสียงกลางไปหาใหญ่คู่หนุนครับนกตัวนี้ นกคู่หนุนครับ ยังคือว่าคู่หนุนอ๋อ กูซื่อๆนะครับ คู่หนุนเนาะ คู่หนุนครับผม จัดให้ บอกว่าท่านในหาวดอกครับช่วงนี้ ก็โดนๆจังใดครับผม ออกโดนๆจังใดเนาะ เบิ่งตัวเฉลยครับ เบิ่งเฉลยเนาะ เอาไว้เบิ่งครับผม เอาละครับช่วงนี้ครับ เหยียบแบบเร็วเลยเนาะ ขึ้นทางก็ขึ้นเหยียบเลยครับ นี่ครับ ไอ้ลูก เอาไว้M16เฮา ถึงคนใส่ซื้อครับ นี่ครับ นกยังหัวเขียวๆอยู่เนาะ ยังเพื่อนในหาวบันไดครับ ดากครับดาก แดงบ่นี่ ดำครับผม กลางไปหาใหญ่ครับ คลิปหน้าคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอฝากไว้นำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ